ค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาชมวิวค่ะมื้อนี้ มาชมวิว มาเบิ่งอัน มันเนี่ย มาเอาของเก่าเฮือนเพิ่น ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศรอบข้างเฮือนเพิ่นเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งหมากม่วงหลายหลาย <laughs> เบิ่งหมากม่วงดกคักพี่น้องเอ้ย จะดกอีหยังกะเดียกะดอเบิ่ง <laughs> นี่แม่ว่าดกคักเด้ก็เนี่ย แซงเดียวค่ะพี่น้อง แซงเดียว แซงเดียวดู มีจักหน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหน่วย ปื๊ดที่โต นี่ คักคัก ป้า เบิ่งชมบรรยากาศอยู่ข้างสาน้ำนี่ค่ะ แต่มีความสุขเด้ค่ะนี่ เฮือนเพิ่นอยู่นอกบ้านเนาะ มีความสุขเนาะ บักม่วงก็หลายหลายเนาะ อยู่จังซี่แม่เนาะ โอ้ย เหยียบเนี่ย <laughs> ชีวิตอยู่นอกบ้าน อยู่แบบว่าอยู่ติดถนนใหญ่ค่ะนี่ อยู่ติดถนนใหญ่ มันก็เลยร่มรื่น บรรยากาศรอบๆเฮือนเพิ่นบาดนี้ ข้างเฮือนเพิ่นก็มีเขาเด้ค่ะนี่ ปื๊ด บักม่วงอีหยังแล้วนั่นน่ะ หน่วยแหล่ๆนี่ เขียวเสวยแก่ไป โอ้ ทำไมไม่แก่ล่ะ จะซื้อนี่น่ะ ตายแหล่ปื้อๆอยู่ โอ้ ลองซิม ลองซิมจักหน่วยพุ้น อย่าถามนะเรื่องซิม เบิ่งเป็นอยู่ เบิ่งเป็นอยู่ คันหน่วยแหล่ๆ แหล่ๆ คักมันสิแม่น ดูสิคะว่าบ้านใคร เออ <laughs> พ่อคิดฮอดแม่บ่พ่อ <laughs> พ่อไปทำงานคิดถึงแม่ไหม ไปทำงานอยู่ที่ไหนล่ะ ทำงานอยู่ไสหือ บ้านผู้ใดเนาะ เบิ่งเอาเด้อ ผู้เห็นนั่น จำบ้านเจ้าของได้บ่เนาะ ผู้ไปเฮ็ดงานนั่นน่ะ จำบ้านตัวเองได้ไหมคะ ไปอยู่ได้ 3 เดือนแล้วแม่นบ่ เฮ้ย ใกล้พอปีแล้วติ แต่ลาวไปอ่ะ ไปก่อนปีใหม่ ได้ 4-5 เดือน ปื้อ คือเก่งแท้ว่า เก่งเนาะ คิดฮอดบ้านพอแฮง กอดเมียก็กอดทิพย์เอาเด้อ พ่อเด้อ เบิ่งเฮือนไปซะก่อน พ่อเอ้ย แม่คิดถึงพ่ออยู่นะพะนะ <laughs> พี่น้องมาชมบรรยากาศนำกันค่ะ บรรยากาศอันนี้ลมวอยวอยอยู่นี่ แต่มีความสุขอีหลีเนาะ อันนี้แม่นแก้วขมิ้นบ่ อันนี้เจี๊ยบ แก้วขมิ้นแม่นบ่ต้นนี่ แก่ไปแก้วขมิ้นน่ะ นี่นะ บ่ อ๋อ น่ะ ติ อันนี้โดยแท้นี่จังแม่นนี่ พันธุ์แท้นี่ นี่ พันธุ์แท้เลย เพราะว่ามันเห็นแก้มมันแดง ข้างในปาดออกก็สิแดงจึ่งครึ่ง พี่น้อง ส่ำนี่ก่อนเด้อค่ะ ไปหาเฮ็ดเวียกก่อนมื้อนี่ ส่ำนี่ก่อน ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ